โครงโรงรถนะครับ เป็นเสาแฝงนะครับแต่ต้องยิงทุกตัวทุกรอนนะครับ
เออยิงเลยบาทนี่
เอาในนี่เว้นเอาบ่แบง ฮะ เว้นเอาเนาะ ถ้าแถวแรกกับแถวสุดท้ายนี่คือ ต้องยิงเบิดเป็นบ่ ส่วนด้านลายๆนี่ครับ จะเป็นพื้นนะครับ พื้นของ แผ่นอลูซิงนะครับ ลายไม้นี่นะครับ โครง งานโครง โรงรถ พื้นจะเป็น ลายไม้นะครับ โดยที่บ่ต้องเห็ดฝ้าโชเล็ก
เป็นไง ฝีมือผมคุมงาน
โอ้ สวัสดีดีน้องป้องไปสุขสุขคน สวัสดีครับ นี่ครับ โครงฝ้า โครงโรงรถนะครับ เป็นเสาแฝงนะครับ จะเป็นประมาณนี้นี่ครับ ทาด้วยสีดำ อ๋อได้ยินเสียงปาดปาดปาดนะครับ ไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูวิธีการมุงอลูซิงนะครับ ของช่างชุดนี้นะครับ โอ้เสียงดังแท้เนาะ ตอนนี้ช่างหมวกของเรากำลังยิง ยิงหลังคาเสร็จบ่มือนี่
เพชรนู่นพื้นนี่แหละโว้ จะดึงแม่มันทนได้นะผัด นี่สามดึงอย่างนี้
โอ้ คืออยากฝืดเนาะตัวนี้เนาะ แผ่นนี้เนาะ คืออยากฝืดเนาะ
แม่หนุ่มบ้องมันเด้อ
น้ำหนักมันหลาย
ฟ้าเด้อแดงเด้อ
ลักษณะการยิงก็นะครับ ปลาย ปลายแผ่นนี่ครับ
มันมีห่างมาโถมันหนู
จะใช้วิธีการยิงแบบ ยิงลูซิงนะครับนี่นี่นี่ครับ
เออดันเฮา
เกลียวที่ใช้ยิงนี่ครับ
เพราะมันจะจะได้ฉาก
จะต้องยิงทุกตัวทุกรอนนะครับ
เออยิงเลยบาทนี่
ยิงทุกรอนนะ
เขาคึกอยู่มันต้องหาง มันไม่ได้ฉาก
ยิงทุกรอน ส่วน แถว แถวกลางๆนี่ก็จะเว้นนะครับ นี่นะครับ จะเว้นนี่ครับรอนนี้ ไม่ได้ยิงรอนนี้เว้น เว้นไว้นะครับ ฝั่งนู้นช่างแบงก์ก็กำลังยิงนะครับ ยิงล็อก ส่วนมากจะแข็งแรงนะครับ ช่างหมวดก็จะใช้วิธีวัดครับ ช่างแบงก์ก็จะใช้วิธีเร่งนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ แถวสองแถวแถวในนี่เว้นเอาบ่แบงค์ ฮะ
เป็นไง
เว้นเอาเนาะ โอ้ ถ้าแถวแรกกับแถวสุดท้ายนี่คือ ต้องยิงเบิดเป็นบ่ นี่ ส่วนด้านลายๆนี่ครับ จะเป็นพื้นนะครับพื้นของ แผ่นอลูซิ่งนะครับ นี่ ดูน้ำหนักมือเขานะครับ ช่างหมวดของเรา สุดยอด ตอนช่วงเช้านี่ก็สิ สุดยอด นี่นี่ โอ้เอาเลยบ่ ปาดฝีมือแท้ นี่คือวิธีการยิง เนาะสมวด ส่วนมากนี่ยิงคือการเบิดบ่
ครับครับ
หึ
คือการ
คือการเบิดแม่นบ่ แต่บางช่างนี่ทางปลายนี่ซีเว่นนะเพราะหยังเขามั่นใจเกินไปบ่ เอา ช่างแบงเอาอีกแล้ว สุดยอด แผ่นกับน็อตนี่ต้องสีคือกันแม่นบ่
คือคือการ
มันจังอันนั้น นอกจากเสว่ามันมืดแม่นบ่ หาได้เอา นี่คือวิธีการยิงของช่างหมวดนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเบิ่งวิธีการ วางประกบนะครับ อ่าอลูซิงนี่คือตัดเข้ามา อัน แผ่นรองมันทางใต้นะฮะ คือตัดเข้ามาสิบเซนช่างหมวด
กันน้ำย้อน
กันน้ำย้อนบ่อ๋อกันน้ำย้อนกันกันมันย้อยเนาะ
เป็นไปแบงค์
นี่นะครับ ก็สิใส่สองคนยิง สร้างสุดนี่นะครับ คนข้างล่างก็ส่งของนะครับ ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ช่วยช่างนะครับเรียกแบบ
เสร็จแล้วหนู เนี่ยเนาะ
นี่เพื่อความมั่นใจก็วัดแน่จักน้อย การยิงแผ่นนี่ต้องเอาแผ่นแรกแผ่นแรกเป็นหลักบ่
ครับ
ถ้าแผ่นแรกได้ก็ได้เลยมันบ่ อืม มันก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างนะมันบ่ ถ้าสร้างฝีมือบดีนี่เหตุมันเบี้ยวนี่มันก็จะมีเศษเหลือบ่หรือไหนๆ
มันบ่ได้สาบ
มันบ่ได้ซากมันบ่ เพราะว่าแผ่นอลูซิ่งนี่มันได้ซากอยู่แล้วเนาะ เอ๊ะช่างใดครับนี่มาเห็นอยู่นี่ครับ ช่างมาแต่ใส่เนาะครับ
โนนหอม
โนนหอม จากที่วางแผ่นแล้วช่างมั่วก็ที่ยิงล็อกไว้นะครับเรียกว่ายิงล็อกนะครับ ทุกตัวทุกตัวเลยนะครับ นะครับ นี่ โอ้ฝีมือนี่สุดยอดเลยช่างมั่ว ช่วงเช้าๆนี่สุดยอด ช่วงบ่ายๆมากอะ ยอดสุด จะกลุ่มกลุ่มเหมือนพี่หมอเลย ช่างแบงค์นี่เป็นช่างสายตาดี สิเล่งเงาซะส่วนมาก โห ยิงต้องยิงให้พอดีเลยบ่ช่างแบงค์ บ่ให้มันบุ่มมันบ่
ครับ
ถ้าบุ่มนี่น้ำสิหัวลงบ่ ช่างมั่วกะ ส่วนมากกะสีซ่าเนี่ยจังน้อยซ่ากว่าช่างแบงค์เพราะว่าอายุก็เริ่มหลายแล้ว นี่เพิ่นสิเล็งมานะครับเล็งเล็ง เล็งมานี่
อือตายแล้ว
ถอยลงไปพุ่นอีก เออบิดลงไปบิดลงไป นี่นะครับ นี่ก็คือวิธีการยิงแผ่นแบบง่ายๆของทีมช่าง เฮ็ดโรงรถนะครับนะยิงแผ่นลูซิ่ง ซึ่งแผ่นลูซิ่งนี่ก็สิแตกต่างจาก ที่อื่นๆมันมีฟอยล์กันความร้อนบ่ ฟอยล์กันความร้อนเนาะ กับวิธีติดตั้งฟอยล์กันความร้อนคือวัดเข้ามาสิบเซนนะครับ กันน้ำหยด กันฟอยล์กันความร้อนนั้นตกนะครับส่วนมาก เคล็ดลับก็คือ เทศนี้แหละตัดเข้ามาฝั่งละสิบเซน
พอถูกแล้ว
นะครับ จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะใช้เวลาบ่นานนะครับ หลังจากที่ได้ยินเพิ่นยิงมา ประมาณเพิ่นมาเฮ็ดงานก็ประมาณสามโมงละ หลังจากยิงแล้วก็สิทำการครอบนะครับ ครอบข้าง แล้วก็ลงไปเก็บสีข้างล่าง นี่ กึบ นี่ครับ ส่วนช่างหนุ่มก็สิเป็นผู้เป็นผู้กำกับนะครับ ดูแลเดี๋ยวเรามาลงมาเบิ่งข้างล่าง พื้นข้างล่างโอ้ ตกมันนั่งล่าง เนี่ยครับ หลังจากที่ยิงแล้ว หลังจากที่ยิงแผ่นเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นลายเขาเอิ้นยังลายยังลายไม้ซักบ่ เขาเอิ้นลายยังหนุ่ม ลายไม้ นี่นะครับ โครง งานโครง โรงรถ เฮ้ยไม้ขยุงอีก พื้นจะเป็น ลายไม้นะครับ โดยที่บ่ต้องเห็ดฝ้าโชว์เหล็ก เป็นงานโชว์เหล็กนะครับ กำกับดูแลโดยช่างหนุ่งนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ยิงเสร็จน่าจะไม่เกินชั่วโมงนึงก็ยิงเสร็จแล้วก็ยิงครอบเลยมันบ่ ช่างหนุ่ง อืม นี่ก็เป็นในส่วนงานของโรงรถนะครับ ทำการยิงแผ่น ใช้ทีมช่างสองคนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ นี่คือวิธี การทำโรงรถยิงแผ่น ฝ้าแบบโชว์เหล็กนะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์น เสาไปเจอเสาแฝงนะครับเสาคู่ แล้วก็มีลอนตรงกลางเสาลูกตรงกลางอีกสามต้น วัดระยะเท่าๆกันแบ่ง เนี่ย กันมันหย่อนก็ เนี่ยครับ ค้ำไว้ครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ